99 บาท
มีคนถามที่อยาก
อันนี้ 99 บาท
อะตอมว่าของอะตอมถูกกว่านะ
ของอะตอมเท่าไหร่
คือของหนูอะแบบเป็นหลักสิบอะ
วายเห็นไหมล่ะ
เหมือนกันหลักสิบเหมือนกัน
อันนี้หลัก 99 อันนี้ก็
เป็นหลัก
99 บาท
เมโยเฉียน
ของหนูเป็นหลักสิบ
น่ารักเนาะ I miss you อะตอม You can go to อะตอม
แล้ว ก็
room นะ
ไป
เป็นคนตลกนะคะ มุกเยอะตลอด ฉันเป็นคนมุกเยอะตลอด เป็นคนชอบอะไรมุกมุก สังเกตได้ว่าซีนโฮจะใส่ไข่มุกเยอะที่สุดในวง
อะตอมจะ
อะตอมจะเป็น feel สีเงินนะคะ แล้วก็เดวี่จะเป็นสีเงินแบบ มีความเผ็ดเผ็ดนิดนึงของเดวี่
เพชรเพชรเออจริงจริง
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ของหนูจะเป็นเพชรเพชร
วัน นี้เป็นไข่มุกนะคะ
หนูจะไม่เพชรเพชรเท่าไหร่
วายวันนี้เธอ matching กับฉันเหรอ
นี่แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแบบเพชร
วันนี้ชุดต้มกับปิ่นเหมือนกันนะเอาจริง
เพชร
คล้ายๆมากพวกเธอมาด้วยกันเวอร์
เออ เหมือนกัน
Please tell Atom really cool jacket
Thank you
อะตอมปัดมาคาร่าไปไหนอะอะตอมจะไปไหนอีก
เหมือนจะ
อันนี้คือปัดล้างไงล้างแล้ว
รอเล่นรอเล่นแซว
ทุกคน
อ๋อ
ล้าง
You are a beautiful thank you guys ขอบคุณนะคะตี
เห็น
2แล้ว
บ้านปิ่นก็ใช้อ่ะหนูก็ใช้
ใช่แต่ ยังไม่ครบชั่วโมงเลยอะ
ตี 2
เดวี่เดวี่ช่องเดวี่มีอั่งเปายัง
ยังไม่มีอั่งเปาในอั่งเปา
พี่พี่ค่ะ ใครน่ารักน่ารักช่วยส่งแมวนำโชคให้เดวี่ดูหน่อยได้ไหม อยากให้เดวี่ดูแมวนำโชค
คืออะไรแมวนำโชค
อยากให้เดวี่เห็นแมวนำโชคอะ
ก็เห็นป่ะสภาพเหมือนหนูเมื่อกี้เลยแมวนำโชคคืออะไร
แมวนำโชคน่ารักมาก
คือเขาอัปเดตของขวัญกันแล้วแกมีแต่เราที่ไม่รู้
อ๋อนี่เหรออั่งเปาอันนี้เหรอ
ใช่ มันเป็นอันใหม่
เอ้าแล้วของหนู คือ
How to ใส่ของถูกยังไงให้ดูแพงใช่ไหม
หนูอยากเห็นไอ้สติกเกอร์ของหนูมันไอ้นี่ได้ปะ
อุ๊ย โชว์นมเกินนะโดนแบน
อุ้ยขอบคุณครับอั่งเปา
มายังมายัง มายังเดวี่
เนี่ย อั่งเปามาแล้วอั่งเปามาแล้ว
อุ๊ยน่ารักขอบคุณนะคะ
อุ๊ยหนูหิวอีกแล้วอ่ะหนูน่าจะกินเยอะกว่านี้อ่ะ
หา
งง
อะตอมหิวอีกแล้ววี่จะไปต่อยกับใคร
อุ้ย
วันนี้วี่น่าจะขึ้นสังเวียนกับปิ่นนะคะ
นี่เหรอ
ถ้าดูจากทรงๆแล้ว
พี่ชมมีขอบคุณครับ
ใช่ที่เป็นรูปน้องกับน้องแมว
ลูก อ๋อ
ทำไมพี่ชมหมีมา พี่ชมหมีมาวันนี้พี่ชมหมีก็มาใช่ไหม
ใช่ วันนี้พี่ชมมีก็มา
วี่อีกหลัง
ใช่วันนี้แบบว่า
มาแล้ว
แล้วพอเรากลับเราทุกคนไปไหนกันต่ออะทุกคนไปหาอะไรกินกันใช่ไหม
นะ ใช่ไหมคือหนูแบบวันนี้เราถ่ายคอนเทนต์กันเยอะมากทุกคนเราดูคอนเทนต์พวกเราได้เลย
จริงแบบโห
ถ่ายกันเยอะมากแล้วก็แบบว่า
คือทุกคนเตรียมติดตามช่องของแต่ละคนได้เลย
เฮ้ย
ตอนที่เราไปกินข้าวกันอะที่ร้านยำอะ <laughs> ถ่ายเยอะมาก
เยอะมากช่องต่อต่อแก๊งเธอมีหลอดไฟเคลื่อนที่ด้วยเหรอคะมีคนนึงค่ะมันจะมีอยู่คนนึงค่ะ มันจะมีอยู่คนนึงนะคะ
ถ้าพูดขนาดนี้ก็เอ่ยชื่อเลยก็ได้นะคะพี่
Love you three thank you guys love you too
แบบ สลัดถูก ก็เอ่ยชื่อเลยเอ่ย
<laughs>
ชื่อได้เลยเ
Please can you tell me your B MBIT หรอ
ทุกคนหนูงงมากทำไมทุกคนถ่ายรูปสวยจังเลยอ่ะ
จริงทุกคนแต่งแอปอะไรอะเลมินีป้าทุกคนใช้แอปอะไรกันอะ
INFJ
พี่ๆทุกคนถ่ายรูปสวยมาก
ทุกคนบอกบุญหน่อยเร็วทุกคนแต่งรูปจึ้งกันมากเลย
จริง
ไปนะบ๊ายบายนะคะไปใช่ไหมน้องนาน้องนาดา
ไปแล้วเหรอใครไป
ไปแล้วเหรอไม่อยู่ด้วยกันก่อนเบอร์
ใครไปเราเช็ดหน้าละใครไปไม่รู้แต่เดี๋ยวเราเช็ดหน้าละแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำนอนละ
แรงมากแล้วเธอไม่จะสระผมเหรอวันเนี้ย
คือเอาจริงอ่ะหนูเพิ่งสระแล้วหนูอะสเปรย์แค่ตรงนี้ ที่เหลือผมเขา
ฉันสเปรย์ทั้งหัวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ฉันก็เห็นปะเห็นดำๆไหม
อ่าเพราะว่าผมตรงเนี้ยของหนูอ่ะเป็นแค่เรียกว่าอะไรอ่ะที่บำรุงเฉย
ใช้กล้องซัมซุงฮีโร่สวยมากขนาดกล้องซัมซุงยังทำได้ขนาดนี้แล้วค่ะ Hola desert Mexico Hello hola Mexico
สวยมาก
ๆโอนลาอยากโอนลาบ้างพี่แพตตี้ไหนบอกไลฟ์ไงใครมีตอกตอกพี่แพตตี้บ้างอะตอมเหมือนจะยังไม่ได้ฟอร์
อยู่แล้ว สวย
พี่แพตตี้ตาปลือมากนะคะที่อยู่ด้วยกันพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ากันไหมเนี่ยใครต้องตื่นเช้าบ้างพรุ่งนี้
นะ พี่เดวี่ไลฟ์เอ้ยไม่ใช่
ไม่เช้ามาก
พี่แพตตี้ไลฟ์เหรอ
อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณน้องไอ้เต้านะ
ไหนพี่แพตตี้ เอาพี่แพตตี้พี่แพตตี้
น่ารักมาก
สุด สุดปังเดวี่สุดปัง
แกแล้วหน้าฉันคือแบบเอ๊ะโอะอะอือ
เอ๊ะ แต่ว่าสายตามันไม่ได้ไปฝั่งเดวี่นะงงๆปะ
ไม่เขามองเฉยๆไงว่าแบบ
อ๋อเขาแค่เลิกลักเฉยๆใช่ปะ
เออ <laughs> เห็นคลิปเดวี่ทำพี่ตอมเซ หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะทุกคนหนูอาจจะแรงหนูอาจจะเยอะเกินไปพี่ตอมอาจจะตัวเล็กเกิน
เธอทำยังไงให้อะตอมเซนะ
คือหนูแค่จับ
เล่าเหตุการณ์สิ เล่าเหตุการณ์อุ้ยนี่ไงพี่ชมหมีมาแล้วพี่ชมหมี
หนูแค่จับนี้พี่ตอมเซแล้ว
เธอจะเข้าไปกอดเหรอ
ตัวบาง หนูจะกด
แกคือบางทีอะเราอะอยู่บนส้นสูงไง
อ๋อ
แกอาจจะลืมไปว่าเราอยู่บนส้นสูง
อุ้ยขอบคุณน้องสปายนะคะ
พี่ตอมตัวเบาไง
มีคนบอกว่าพ่อตอมแม่เมอลูกวี่กรีดรับไม่รับความเห็นต่าง
อ้าวหนูเป็นลูกไม่ใช่หรอ
พ่อตอมแม่เมอลูกวี่
หนูไม่ได้เป็นลูกหรอหนูเป็นลูกนะในลูกตรงกลางหนูเป็นลูกชัด
บอดี้การ์ดนี่ใครคะบอดี้การ์ดนี่หมายถึงใครหมายถึงเดวี่เดวี่มันเป็นนักมวยค่ะว้าย
ว้าว
moment ใหม่ moment ใหม่ moment ใหม่ค่ะทุกคน วีปิ่นมานะอุ้ยขอบคุณอังเปาด้วยนะคะน้องสปายขอบคุณนะ
โอ้ยขอบคุณนะ
อุ้ย
thank you
วีปิ่นรอเลยนะคะวีปิ่นรอเลยนะคะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
ไม่แล้วคือรูปนี้คือฮาสุด
พี่ฟงไปทำอะไรอ่ะ
แกมาแย่งคน
อะตอม please can you say good night
ของฉันอะไรอย่างเงี้ย
Good night.
พี่พงษ์ทำอะไรไม่รู้แต่ว่าเออ
Good night.
พี่ฟงดูแบบว่าฮะไม่รู้อยู่ตรงนั้นทำไมอะไรเงี้ย มอมอนี่หยิกหลังกันอยู่ เดวี่เท่ากับนักมวยเถื่อนมีคนบอกกิ๊กสเตอร์กิ๊กสเตอร์บอก วีแบบสายตาผู้ชนะวีปิ่นเรือโยกเพราะต่อยกัน
ไอ้
รอเลยนะ
เห็นรูปนี้
แล้วทำไมอะตอมหน้าเป็นงั้นน่ะ
อะไรอะทำไมอะตอมเป็นอย่างนั้นผมมาตอมหมอ อันนั้นคือผมมาตอมหมอ
ทำไมหน้าตอมเป็นอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
ไอ้แกแรงเกินใครลงรูปนี้อ่ะหน้าตอมคือแบบได้เลยอ่ะ
หน้าตอมคือเหวอมากนะเมื่อกี้